เงินโทรศัพท์เจ้านะ
น้องชายหลาถ่ายอ่ะบ่
คุณถ่ายได้
เจ้าเต้น
เขาก็เต้นนำกันผู้ชามแล้วเห็ดเวียกแล้วเขาก็เต้น
เต้นอยู่ใช่นะ
นี่เด้ ใน เรือนใหม่นะ
บ่ได้กินหยังเต้นชื่อนี่
แล้วเต้นในชื่อเลยเห็ดเวียกเด้เขาก็นั่นช่วงดิน ช่วงดินเข้าแล้วก็ ดินแล้วก็เต้นบัดนี้ <laughs> ก็ชอบเต้น
โอ้โห บ่ได้กินหยังเมาบ่
บ่ได้กินหยัง
บ่ได้กินหยังอยากเต้นชื่อนี่
แต่เต้นนี่แหละ
สบายแท้เนาะอยากเต้นเนี่ยก็เต้นโลด
เลย เพิ่นใส่ลุงเข้าเวียงอยู่เห็นหนาเพื่อเห็นหนาจอดเต้นเห็นหนา
บ่ได้ยาก ให้เวียงเจ้าเพิ่นก็บ่ได้เพิ่นถ่ายอยู่บ่
ก็เพิ่นใส่ท่าเหนือ
ให้เวียงเจ้าน่ะไอ้
เลย
เราบ่ได้ห้ามบ่
เอาก็เอาเต้นเต้นแล้วเราเงินใหม่แล้วสิเป็นหยังแล้ว
เออเต้นเต้นในสิได้เฮือนใหม่เฮือนสิแล้วเลยเต้นบ่เป็นหยังเราว่าสิบ่
เลย เลย
เฮิงเตอบ่นะ
เบิ่งเตอว่าแล้วพาเฮ็ดเวียกแล้วแล้วพาก็เต้น
อื
พาก็อยู่ลิ้นชายกับปักฮีนแน่เฮ็ดเวียกแล้วบาดนี้
ม อืม
เฮาเฮ็ดเวียกแล้วแล้วก็คนลิ้นจี่แล้วบาดนี้พาก็มักพอน้อยหนึ่งป่ายเลยพาก็เต้นมาดิ
อืมอืม
กับสร้างช่องสร้างอะไร
ช่างไหนแน่นะ
ทำสร้าง ลูกฉลาดก็เต้น เต้นแม่เต้นแม่จะก็เต้น
ถ้าต้นมะขามเพิ่นอันนี้บ่ว่าขึ้นเอาเมื่อวานนี่เนาะ แม่นบ่แม่จอน
โน่
อืม ทั้งปลายอันพุติ
ทำปลายไม่ให้ดก
กะสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่สู่คนเนาะกะพ่อๆกับสว่างอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อกับสว่างตอนนี้กะ อยู่กับแม่จอนอีกคือเก่าเนาะแม่จอนนะสบายดีแม่จอน
สบายดี
เป็นจังไดแซ่บบ่กินข้าวเปียกนะ
ก็แซ่บอยู่
คือกินไวแท้คือไปกินนี่
เอากินกับใครแม่
แต่คนนะ
สี่คนตูบมีนางเฮา
น้องอันผู้หญิงน่ะชื่อนางบ่
โดย
อืม บ่ได้เผ็ดติ
บ่ได้เผ็ดว่ะ
พอดีกินบ่
บ่ได้กิน
อืม กินข้าวเปียกแล้วบ่ได้กินข้าวเที่ยงนะบ่
ก็บ่ได้กินได้อิ่มนะ
อืมฟ้าห้องฮึมแท้อยากคือเดือนหกเนาะ
โดย
สงสัยฝนตกทางนั่นแน่นี่
จังสิบ่ไล่
ฟ้าถึงห้องฮึมฮึมอยู่อยากคล้ายๆเดือนหกกัน สิอันตกกล้าใหม่ๆเนาะแม่จอเนาะฟังเสียงฟ้าห้องเนาะคิดฮอดตอนเดือนหกกันเวลาอัน
โดย
ไปเก็บบักม่วงซอหั้นนะ ฝนตกฟ้าห้องแล้วก็มีลมน้ำแล้วก็บักม่วงล้นบัดนี้
โดย
แล้วก็ไปเก็บนั่นนะบัดนี้มันบัดสิ เดือนเก้าเนาะเดือนเก้าฟ้าห้องอยากคล้ายๆเดือนหก เลยขึ้นฮอดเดือนหก
โดย
ฟ้าห้องหวนหวนอยู่
อย่าเบิ่งบ่สิบสิพอเต้นนะลูกสลาชง
อยู่ไส
เนินโทรศัพท์เจ้านะ
น้องชายหล่าถ่ายอ่ะบ่
คุณถ่ายได้
เจ้าเต้น
เขาก็เต้นนำกันผู้ชายมันเลยเฮ็ดเวียกแล้วเขาก็เต้น
เต้นอยู่ไสนะ
นี่เด้ ใน เรือนใหม่นะ
บ่ได้กินหยังเต้นชื่อนี่
แล้วเต้นนี่ชื่อเลยเฮ็ดเวียกเด้เขาก็นั่นช่วงดิน ช่วงดินเข้าแล้วก็ ดินแล้วก็เต้นบัดนี้ <laughs> ก็ชอบเต้น
โอ้โห บ่ได้กินหยังเบ้าเบ้า
บ่ได้กินหยัง
บ่ได้กินหยังอยากเต้นชื่อนี่
จะเต้นนี่แหละ
สบายแท้เนาะอยากเต้นน่ะก็เต้นโลด
เลย เพิ่นสายลุงเข้าเวียงอยู่เห็นหน้าเบ่เห็นหน้าจะเต้นเห็นหน้า
บ่ได้ยาก ไอ้เวียงเจ้าเพิ่นก็บ่ได้เพิ่นถ่ายอยู่บ่
ก็เพิ่นสายซ้ำอยู่แล้ว
ไอ้เวียงเจ้าน่ะไอ้
เลย
เราบ่ได้ห้ามบ่
เอาก็เอาเต้นเต้นแล้วเราเรือนใหม่แล้วก็สิเป็นหยังแล้ว
เออเต้นเต้นได้สิได้เฮือนใหม่เฮือนสิแล้วเลยเต้นบ่เป็นหยังเราว่าสิบ่
เลย เลย
เฮิงเตอบ่นะ
เพิ่งเติบแล้วพักเฮ็ดเวียกแล้วแล้วพักเต้น
อื
พักก็อยู่ลิ้นชายกับปักฮีนแน่เฮ็ดเวียกแล้วบาดนี้
ม อืม
เฮาเฮ็ดเวียกแล้วแล้วก็คนลิ้นจี่แล้วบาดนี้พักมักพอน้อยหนึ่งกุมปลายเลยพักก็เต้นมาดิ
อืมอืม
กับสร้างช่องสร้างอะไร ทำสร้าง
ช่างไรแน่นะ
ลูกฉลาก็เต้น เต้นแม่เต้นแม่แม่จะก็เต้นแล้วบาดนี้
เออเพลงยังเพิ่นเปิดให้เต้นนะ บ่แม่จอ
จักเพลงยังผัวจักเพลงยังบ่ลูกฉลาผัว
เพลงเด่นเพลงดันบ่
เพลงเพลงเต้นแหละ
อืม คือแต่นั่นเต้
เลย
อืม ชอบไว้เนาะ
ชอบไว้
ชอบไว้บัดเฮือนแล้วก็เต้นบัดนี้
เรียกว่าโอ้ยเหือปีนี้บ่ได้ขึ้นดอกหัวปีหน้าพุ่นแหละว่ะ
เอ้าคือว่าจังซั่น
เกี่ยวข้าวกับเหล้าบ่ได้จะขึ้นทีเดียวหัว
อืม คันว่าเฮือนแล้วก็แม่นมันบ่ได้ขึ้นบ่ปีนี้
ก็บ่ได้ขึ้น
เขาคือเหล้าจังขึ้น
เกี่ยวข้าวเหล้าจะขึ้นทีเดียวมันเปื้อนแล้วอ่ะ
ยันเฮือนเปื้อน
เนี่ยเราจากตู้เด้
โอ้ราชจ้างตู้
โดย
ถือว่าสิเฮ็ด <coughs> ตอนนี้ปัดยันคนเต้นคนยังใช้เทื่อฝนตกเต้นบัดขึ้นไปเหยียบเฮือนงาม
โดย
อืม แต่กี้ว่าคิดว่าเป็นน้ำปีปีนี้ ขึ้นเฮือนบ่ได้นะ
เพราะว่าที่คุณอยากให้คุณเล่าเห็นแต่เอาอยากมาว่าโอ้ยผัว เห็นจากตู้มาก็จับฝนตกว่ามันเปื้อน
อืม แม่นแน่เนาะตู้ใหญ่บ่
จักเพิ่นแล้วเงิน
อย่าเอาใหญ่ได้ได้จังหน่อยบางอันหัวใจสิเอ็นว่าดุดออก
<laughs>
เนาะ
เลย
เปิดแห้งแล้วก็ห่วย ทุ่มทุ่มทุ่มตับปิ้นแล้ว
เลย
เนาะอลังการเลยนะเฮือนแม่จอนี่เนาะ แม่จอนี่เด้ อันที่ว่าซุมทีมงานข่าวบาจอยเพิ่นไปหาพ่อตู้อันนี้แหละ ที่ว่าเมียเพิ่นหนีป้ามานี่แหละเรามีของเนาะมีเรามีวิชาอาคมนี่แหละ ผู้ใดเป็นอีหยังอีหยังก็ไปรักษานำเล่าสินะบัดนี้แหละ เราหาเมียเราบ่ได้เลยบัดนี้แหละบ่เจอเมียเรานะ บัดนี้เราสิลงของบัดนี้
โดย
ลงของอันใช้วิชาให้งวดเล็กงวดทองไปตามไปข่มจิตข่มใจเมียเราเด้อสิให้เบิ่ง แม่จอนก็เชื่ออยู่บ่เรื่องที่ว่ามัน
เพิ่นไป
เพิ่นมีของไงนะ
ไปของมาได้เมียเรานะ
สมนาบุญคุณดอกบ่แม่นว่า
พ่อเฒ่านี่แหละ
ได้กว่าตอนนั้น
จักไปตั้งแต่มื้อใด
เหมือนกับของมากระยามันเนาะ
เออผู้นี้บ่
แม่น
เอาแล้ว
เราเงินหลายเด้แล้วอะ
โดย
เดี๋ยวกันกับบ้าน
เออเฮือนเรากำลังใหญ่เติบโตมีโทรศัพท์พร้อมเนาะเฮือนเรา
ก็ชื่อ
แม่นเถียงนาแล้วบ่
แต่งเมียอีกอันนี้นะ
วันนี้เราสิให้อันวิชาอาคมแล้วน่ะไป
มันถามเมีย
ตามเมียเรามาบัดนี้คือว่าเมียเราสิอันว่าสิวนกลับมาแล้วว่าซั่น
โดย
เอาบ้านนึง ซื้อโดนแล้วบ่ครับ2 บาท อันนี้โอ้ยวางเดือนนั้น เดือน 6นี่ ยังไม่ไหม้เพราะว่าได้เงินมาแล้ว
อย่าไปเว้านำลาวเด้อคือแม่นว่าเห็นตัวจริงแล้วผู้ตู้ก้อนนี่แล้วมีวิชาได้แล้วเฮ็ดให้มักได้แต่ผู้สาวสักน้อย17 ปียังอันมักลาว
ขายได้
โดย จักแล้วกูจักเขาบ่พอแหละ
เออ
มันบ่ยากกันเงินอันนั้นดอกเอา ขายก็อยากทำ เอาอันนี้ออก
โอ้เงินเราก็
เอาเงินนี้ออกไปมันเฮ็ดเงินมันก็ขึ้นกับมัน
ฟ้าห้องสิฟ้าไปเหลือบนะ
เมียเราที่บ่เห็นซ้ำบ่เมียเรานี่
เมียเรานั่นยังบ่เห็นแต่ว่าได้ยินข่าวว่าเรานั่นสิ ลงของว่าซั่น ลงของให้ไปไต่ไปน้ำเอาหั่นแหละแล้วก็ข่มจิตข่มใจให้เมียเราคิดฮอดคิดถึงเรา เราน่ะคิดฮอดเมียเราผู้นี้ กลัวผู้อื่น เมียเรา13คนว่าซั่น
เมียเราน่ะ3 คน
13
13
13ทั้งผู้นี้ไปนี่เราคิดฮอดผู้นี้กลัว
เมียนี่บ่
อันที่ผ่านมาน่ะเราบ่ได้คิดฮอดซ้ำผู้อันนี้
ให้นอนนะบ่ได้
ผู้17ปีนี่
ค่อยเว้ามันบ่ได้มัน
ผู้17ปีนี่เราคิดฮอดขนาดกินบ่ได้นอนบ่หลับแล้ววะคิดฮอดลูกคิดฮอดเมีย
เว้ากันนั่นนะครับบ่ว่าดอกว่าสิไปเฮ็ดนั่นนะ ว่าสิไปกินฮอดน้ำ ไปบ่ไปกินอยู่ทานไป ไปเบิ่งนี่ก็ไปไปเบิ่งก็ไปคันว่าสินะเอาบ่เว้าดอกกินน้ำท่าว่ายาวังเลยที่มาอยู่นำกันมันบ่คลำไปว่าซื่อ
เราว่าเรามีเงินได้ไหมจอน
แต่ว่าอยากให้มันยากอยากให้มันยากเว้า
ใครเป็นว่าเรามาจีบเจ้าเจ้าก็สิขึ้นมักเราอยู่บ่นี่เหรอ
บ่ตาเฮา
บ่ขึ้นมักบ่เห็นว่า
บ่เฮาบ่คือมักของเขา
น้ำชาบานบ่ ใช่บ่น้ำ
สาวสำน้อยมือสี่เอาแล้ววะ
ยากเนาะ เนี่ย
นี่แหละที่ว่าบ่าวจอยเพิ่นบ่มาหาเจ้านะ
ไปน้ำน้ำชัด
ก็ไปหาพ่อเฒ่าอันนี้แล้วพ่อเฒ่าก้อนนี้แล้ว
ว่าเพิ่นค่อยกัน
โดย
มันอยู่ไกล มันบ่มานอนนำดอกมันเว้าชิดแต่ปากมันหาค่อยอยากให้แต่ค่อยเว้าอยากให้มันบ่อยากให้มันเว้า
แล้วว่าเมียเรานั่นมีผู้บ่าว
ที่ว่าเพิ่นว่า
พาไปแต่ว่าเมียเราบ่ได้คนแถวเฮาได้เมียเราพูนทางไสยะ
ทำเว้าเลย ปล่อยมันมานอน มา
ทางเวียงพุ
มันไปมานอนนำเมียเฮาได้
เออ
มันไกลไปได้อันแต่ชะละวันมาฮอด
บ่แม่นคนลาวอันลาวอยู่แต่ก็เป็นคนลาวทึ่งอะนะ
300 กว่าลัก มานอนนำเมียเฮา มันบ่มาดอกครับบ่อยากให้มันเว้า
เพิ่นเว้าได้สองภาษานะ บ่แม่นคนถิ่นเฮาได้
ยันมันเจ็บไข้ได้พยาธิเอากูเป็นผัวนี่
โดย
โดย มันยังดอก
เมียใครไปก็มักเลยเนาะ
เอาแล้ว มันแพ้ได้แพ้เฮาได้บ่ได้ คือกันกับมียิงนี่แต่ว่ามันบ่แพ้เออมันมีช่วงซะในประตูมันน่ะ
น่ะ
แพ้ผัวได้
<laughs>
นี่นั่นบ่เอาแล้ว
ถ้าก็เบิ่งมื้อนี้แล้วนี่ก็
เพิ่น
เออ
ทำไปเบิ่ง
ยังเว้าอีก อันโยกว่าติดทางธรณี ถ้าว่าอัน
ถ้าเป็นหมอปัวรักษาคนพร้อมวะ
ชายใดเห็นนำเด้อทับ
โดย
สมพอแล้วจังได้หลายเมียเนาะ
โดย
แล้วมีวิชา
ผู้นั้นทำมาศาสนา
แล้วมักไงห่วย
คันไผเอาก็บ่ได้
ไปจบวิชาใส่รถแล้ว
บ่แม่น
ติดน้ำเหล้าอันต้นเลย
น้อยๆเด้
โดยโดยโดย
ค่อยรู้จักบ่ได้ภายในว่าไม่ยิงนี่
เอาบ่ไม่บ่ไม่บ่ไม่บ่ ในไหนผู้หญิงในไหนผู้ให้เอานะ
น้องแพทย์
เอาผู้หญิงได้ยัง
<laughs> จำเสียงเพิ่นได้บ่
ทางธรณี
เบาของแพทย์เบาป๊อต
อัน
เออ
เบาอู
ถ้าว่าชายคนใดอันเขาชอบธรรมะศาสนา
เบาบอยนี่
เออ
ผู้นั้นน่ะชั่ว
แม่น
มาถามเด้อบัดนี้ เป็นจังไดไปหาประตูก้อนนั่นซั่นดอก
จิกเก้านี่คือกันจิกยุบเก้าคนแดงนั่นนะครับ
ไปให้กำลังใจเราบ่
อันนั้นเขาก็ไม่เอาเลย
ผู้สร้างมันอยู่ในอยู่ในขมุมเลยบ่
อะไร
ผู้สร้าง
มันอยู่ในขมุมแล้วเธอก็อยู่ในขา ช่วงนั้นช่วงนั้นมันเป็นอย่างไร มันเป็นขี้แมงวันแล้วเธอก็จับขมุมแล้วเธอก็จับ ขามันมีไหน เป็นอะไรครับขาเอามันควงผัว
อ่า
มันเป็นช่วงแล้วเธอจะนอน
อ่า
อันนั้นแหละช่วงมันออกไปใส่เจ้าเจ้าเลยตื่นเลย
<laughs>
จะเลยเลย
แม่นความเพิ่นบ่แม่จอนถ้าผู้ใดมีช่วงเนี่ยผัวนอนใกล้สิหรือเออวะ
ช่วงเนี่ย มันยังมีช่วง โอ้ยเด้อเอาเด้อ ช่วงมันเข้าไป ช่วงนั้นมันเป็นงูเพิ่นบอก หลังเทื่อก็เป็นหมอคือจะพูดกับคือข่อยไปหักแขวมันนั่น กับผมเป็นหยังบ่รู้บ่ไหม
ก็นี่แม่จอนเพิ่นกำลังเบิ่งคลิปพ่อตู้ก้อนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
นั่น จังเพิ่นยังว่ายิ่งช้ำผัวจังผัวช้ำ
พ่อตู้ก้อนนี
เพิ่นไว้เอาเลย
่
คือกันกับเมียข่อยนี่ อันหมอมีหมอ เมี่ยงจันทน์โทร
ก็
เราเก่งเลย
มา เจ้าเอาเอื้อย
จากเมียหลายหลายหลายเมียดิ
เจ้าเอาเอื้อยเจ้า
อืม
เจ้าแล้วบ่ทำตามฮีตของเอาเอื้อย
หลายเมียแล้วเราจัดหนักจัดเต็มคืนแต่เป็ดเทื่อแล้ววะ
แล้วเอาเอื้อยแล้วทำตามฮีตของแล้วบ่เป็นหยังเป็นทุกข์
แม่จอนเชื่ออยู่บ่
มันบ่เชื่อหรอกเฮานี่
บ่เชื่อบ่
โดย
ขอโทษขออภัยนะพ่อแม่พี่น้อง FC เด้อเนาะว่าหยอกแม่จอน
คือจัดกันเจ้าเอาเมีย
เรื่องพ่อตู้ก้อนเนาะเราว่าเรื่องจริงเนาะถ้าผู้ใดบ่เชื่อแล้วให้เอาลูกเอาเมียไปมาลองแล้ววะ
เอาไม้ไปบ้านนี่ป่า
ถ้าผู้ใดบ่เชื่อแล้วเอาลูกมึงมาเอาเมียมันมาวะ
ได้เจ้าเอาเอ้ย แค่คนเอ้ยนะเอ้ยเจ้าได้เจ้าเอาครับบ่แม่นเอ้ยคิงตามเพิ่นเว้านะเอ้ย คือกันกับว่า อันนี้มันเป็นเอ้ยกกที่ไอ้กกคนเราถึงเขามองไอ้กก อันนี้เห็นบ่ อันนี้ก็เอ้ยกก
เป็นจังได
น้องเขานี่เป็นน้องและคนเรา
เบิ่งพ่อตู้ก้อนนี่เป็นจังได
บ่แม่นน้องหลายนี่เด้
เราขี้โม้บ่
แต่ว่าเอ้ย
เอ้ยกกแล้ว
ฟังเราเว้านี่ขี้โม้บ่หรือว่าจังไดพ่อตู้ก้อนนี่
เขาเอ้ยจะห้างเอาห้างไปบ้านเขามากินแต่มื้อตะมิดแกแล้วเราไปกิน ผูกแขนที่หัน
เอ้ยกกเอ้ยกกผู้เพิ่นจะถึง
แต่ว่าเราถึงเนี่ยเอื้อยบ่
หมอนั่นกูจักไหนหมอนั่น
คือเฮานี่ลาวลุ่มนี่แม่น้องบ่
คนนี่
น้อง
ไผสิเป็นน้องหลาบัดนี้
จักแล้ว
มันเห็นในเพชร
บ่แม่นบ่เจก
มันว่าเจ้าเอาเมียจากฉันฉันก็เห็นไปอย่าง
เราบ่มีลูกบ่
ลูกละ36คน
เจ้าจัก
ไปเทเบิดเนาะ
ประตูก้อนนี่ลูกละ36เมียเรา13คนจักไปใช่แล้วไปผู้ไปกรุงเทพเนาะก็มีผู้อยู่บ้านก็มี ผู้ไปน้ำลูกน้ำผัวน้ำเมียก็มี
นี่อยู่ผู้เดียวติ
เรื่องมาเลย
อยู่ผู้เดียวแล้วบัดนี้เมียหนีป้าเลย
จูดเรื่องมันลงไปแค่ดินนี่แล้วให้ตีว่ามือนี่ชามบาท
เมื่อเราเว้าเรื่องวิชาอาคมแล้วนะ
ตีดินบ่
ตีดินครอบธรณีธรณีช่วยเฮา จับถูกขึ้นมาย่อ
นั่น
อ่ะเดี๋ยวนี้ฮะพญาผ้าพญาแทน แต่ว่า
ฝ้าห้องแต่แม่จอนนี่เนาะปิดไว้ก่อนเนาะ
โดย
ควายกระดา
โอ้โหกระดาเฮ็ดตาควรตาคนงัวอีก
พี่น้อง
แล้วมันโดนบันดาล
ฝ้าห้องพี่น้องเอ้ยแม่จอนเพิ่นก็เบิ่งคลิปพ่อตู้ก้อนเนาะ
ลูกชามดอก คือกันก็เอาขอบดินโอ้โหนี่ขอบธรณีขบวนผู้ข้อชามบาท
ปิดนิดก่อน
ฉันก็ด่าว่ะ
แม่จอนเชื่อบ่ว่าเพิ่นมีวิชาอาคมมันว่าเฮ็ดให้แบบว่าผู้ใดลูกเมียหนีปะผัวปะนี่ก็เพิ่นเฮ็ดมาให้มาได้ เชื่ออยู่บ่
บ่เชื่อดาว
บ่เชื่อบ่
โดย
บางคนเพิ่นก็ว่าเฮ็ดมาได้อีหลีเด้
จักแล้ว
แม่จอนบ่เชื่อในเรื่องนี้เนาะ
บ่เชื่อเรื่องนี้ฮะ
แล้วแต่ความเชื่อไผมันติ
มันเชื่อไผมัน
ฟังว่าเป็นตาย้านแท้ก็ว่า เนาะ
โดย
เออพี่น้องเอ้ย นี่แหละ ที่ว่าบ่าวจอยเพิ่นบ่มาหานี่ถ้าว่าละมามื้อแรกนี่ถามแล้วเนาะ ลืมนะบ่ลืมข่อยแต่บ่ซั่นเนาะ
โดย
หาประตูโกดเลยลืมข่อยเลยเนาะลืมแม่เลยเนาะสิล่ะ
เลย พอหาโทรเป่าพอแขว ปิดเครื่อง
โทรหาแล้วมื้อใดนะ
เอาหวานชื่นเด้
มีเวียกบ่
แล้วมีเวียก โทรหาแขวคนมีเวียกคนยังถ่ายคลิปอยู่
อืม กลางเวทบ่จะโทรหานะ
ทั้งเวทนี่แหละ
เออ ในคำว่าเพิ่นรับสายแล้วเจ้าสิเว้าหยังนำลาวนะ
เอ้า ว่าหยังคุณก็ลิ้นนี่แหละ
อืม โทรไปลิ้นชื่อนี่
คุณลิ้นแหละ
อืม เพิ่นบ่มาหลายมื้อแล้วคิดฮอดติ
โดย กินห้อยแล้วเป็นไรมือนะ
อืม บ่โทรไปถามลูกสาวในน้องแดงเป็นจังได
ฮะ เมื่อคืนมันก็โทรมาอยู่ได้
โทรมาอยู่บ่
โดย
เป็นจังไดเพิ่นน่ะอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่น้องแดง
ลืมแห้งอยู่นี่แหละ
อืม ดำนาก็แล้วเลยตีนั่งอยู่บ่นี้บ่
โดยนั้นแล้วก็นั่งอยู่
บ่ได้เรียกงัวเรียกหยังบ่น้องแดงอยู่พุ
ก็เลี้ยงย่างงัว
ในงัวอาบ่
งัวเพิ่นนี่แหละงัวเพิ่นน่ะงัวพี่เด้
อืม
เลี้ยงงัวเพิ่น
อืม ม่านบ่งัวเพิ่นบ่
มันนะว่าหักก็บ่จัก
อืม ม่านนี่ว่าสิได้สองโตสิเพไว้ในเนาะ
โดย
ถ้าอยู่หญ้าทางนั้นคือสิบ่อึดคือทางนี้
โดย
หญ้าคือสิหลายเด้อทางนะยันว่า
หลายว่า
อืม
หญ้า
เสียงเพิ่นเปิดเพลงเพิ่นมีงานนึงแม่จอน
จัก
ตั้งแต่เข้ามาได้เพลงโอ้ยโอ้ยอยู่
คือเขาเทินบ่
เห็นว่าเพิ่นมีงานบ่ซั่นเนาะ
คือใครตุ้ยบ่คือเขา เพิ่นเขาไม่แห่บ่
อืม หาลูกเบิดบ่หญ้านำให้นาคือมื้อนั้นว่าสิหาลูกหญ้า
นกเลยใช่ลกแล้วลกแต่มือก็แม่ผู้ตัวนี้
อ่า
ตัวมันแจหลุมมันแก่บ่ได้มันดึงบ่เฮาไปจะขึ้นลกไอ้แม่ก็เมื่อย
ว้ายพอดีได้เจ็บแอว
ถึงเฮาไปจะขึ้นว่ะ
อืม
พุ่นแหละ บัด เป็นมากเวลาเกี่ยวเอาอ่ะ
อืม เป็นจังไดแม่โจรช่วงนี้บ่ได้เห็นอันว่าวิญญาณพ่อน้องแดงมาหาคือแต่กี้บ่
บ่เอาไปเห็นได้
เออตั้งแต่ไปอหยังไปหาน้องแดงตะกี้ว่าเห็นวิญญาณพ่อน้องแดงขึ้นขี่รถนำนะ
โดย
หลังจากนั้นก็บ่เห็นเลย
มันบ่เห็นเลย
อืม เนาะ แล้วไปเกิดไปขาดแหน่บ่แล้วไปอันว่าเป็นสวรรค์ชั้นฟ้าแล้วบ่บัดนี้เนาะ
โดย
น้องแดงเราไปอยู่น้ำอาเลย น้องแดงเพิ่นลงเสียบาทอยู่บ่มื้อเช้านี้เนาะ
จักแหล้ว
วันศีลจ้ะศีลเพ็ง อีกอันแหน่15มื้อก็เตรียมได้ดิเนาะเตรียมห่อข้าวได้นี่
โดย
ห่อข้าวประดับดินแหน่
บ่เทบ่อยู่ติ หอกนมุกงามงามเลย บ่เทนะ
เพิ่นห่อขนมมกเพิ่นเคยมาให้บ่
โดย เพิ่นห่อหมู่เพิ่นห่อเพิ่นได้บางงามหนึ่งเพิ่นห่อ ห่อยแม่ห่อยแม่เว้ยแม่ห่อเป็นเต็งว่ะ
มื้ออันว่าเฮ็ดทำบุญหาพ่อน้องแดงนั่นบ่
โดย
เออ
เพิ่นห่อขนมมก
อืมอืม
มือใส่บาตรแล้ว
อืม
นี่เขาว่าห่อแม่ผัว
อืม
แล้วก็หาก็เพิ่นสอน
อืม
ขัว เรื่อง ขัวผักขัวน้ำตาล
อืม
นี่เฮ็ดอันนี้เด้อขัวน้ำตาลต้องเฮ็ดอันนี้
อืม
มันก็คั่นบัดนี้มันก็คั่นหาก็ขัว หาก็ขัวเขา ขัวน้ำตาลแล้ว
อืม
เฮ็ดมันก็เฮ็ดบัดนี้เพิ่นก็ห่อ
อืม อืม
เพิ่นห่อคนแล้วรีบพ่อผมมาบัด
พ่อผู้ใด
พ่อว่าเท เพิ่นไปเป่า มันวางเลยแวลิน
อืม อืม เออพ่อเพิ่นบ้านโคกนั่นบ่
โดย
อืม
ถึงสามไพ่ประเทศนะ พ่อกูได้ผัว
อืม
มึงคือบ่บอกกูเลยกูบ่จักถึงว่า
อืมเดี๋ยวเพิ่นบอกเลยไหนบัดนี้
เนี่ยเพิ่นบอกแล้วว่าพ่อเฮาแล้วเอา ถึงว่า คุณหนุ่มเท็ดเท่พ่อมัวถึงว่าหนุ่มแล้วผัว
ผู้เพิ่นสิจ้อยแม่นบ่
ฟูจ้อยแล้ว
เออบ่ได้เป็นพ่อแท้แล้วแหละพ่อแท้แล้วเสียแล้วพ่อใหม่แล้ว พ่อใหม่แล้วผู้สิจ้อยนะ
โดย
พ่อเราเสียปีกาย
โอ้
อืม
แล้วเป็นหยังวะ
โรคตับโรคปอดนี่แหล้ว นี่เมียแล้วก็เอาผัวใหม่ เพื่อห่อข้าวเพิ่นก็หักสิมาแต่ว่า อืม ว่าเทติเฮ็ดควรขัวมะพร้าวขัวน้ำตาลให้ติ
มันขัวข้าวน้ำตาลนะฮะก็ขูด เพิ่นก็ห่อเพิ่นก็ห่อห่อบ่เป็นนักผลเฮ็ด
อืม อืม
ห่อมนุผัว
อืม
จะห่อแซ่บโลดผัว
เพิ่นว่านะ
โดย
เออ
เฮาห่อน่ะบ่งามคือบ่เทดอกบ่เทงามกว่า
อืมจะเป็นผู้ชายก็ห่องามแท้เนาะ
โดย ห่อ แต่ว่า หาว่าแท้มาแม่มันมุกว่าแม่จงไว้ให้ว่า
อืม
ว่ากินรถแม่เอ้ยว่านั่งจูอยู่บ้านพี่ว่า
อืม มันเหลืออะไรอยากให้ลูกเมื่อกิน ลูกบัดบ่เอา
ลูกว่าจงไว้เพิ่นเด้เต็มตัวเพิ่น
อืม
จงให้เพิ่นดูเรือก็เฮาก็ จงให้เพิ่นเรือเฮาก็ไปใส่บาตรแล้วจงให้เพิ่นแล้วนี่ ในมวยให้ได้จงให้เพิ่น
อืมอืม
จงให้เพิ่นหาว่าให้แดงโทรหาเพิ่น
อืม
อยู่แท้ว่าเท่เต็งว่า เอ้าหัว เอาอยู่อันได้แม่เอ้ยหัวกินไปแล้วว่ะ
อืม กินบ่แม่กะ
กินแหละ
อืมลูกบ่กินแม่สิกินติ แบบนี้แหละว่าเรื่องห่อข้าวต้มนี่คิดฮอดลูกชาย
กินห้วย
อืม
กินฮอดนี่แหละ
อืม ดีแล้วลูกชายเนาะ
โดย
ลูกชายบ่าวเทบ่าวพามี ฮ่าบัดนี้สิได้เมื่อปะแม่จรนะบัดนี้ ยันฝนตกกัดทางนะ
โดยพุ่น แล้วฝนตกมืดมืดมาแล้วฝนน่ะ
อืม
มันขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วพุ่น
โตรอบหนึ่งจะว่าช่างลมช่างพลพาขึ้นไปปุก ขึ้นไปปุก ปูนบาดนี้มันน้ำแห้งเด้เพราะ
ตกปูน อืม
มันแห้งบาดนี้จันเอียงให้ช่างให้ปกเขาว่าเรียบร้อยเขาสร้างเวียแล้วปกไว้บาดนี้
อืม
ปกว่าจันมันแข็ง
อืม
จันเพื่อเฮือนเฮาน้ำบ่แล้ว
อืม
ขึ้นมาปกไว้
อืม ไว้เฮือนพุ่นบ่
ไว้เฮือนหู
อ่ะมันก็สิสาดถึกบ่เลยคือมีหลังคา
เอาก็ฮอดได้
ฮอดบ่
เลย
เออ แม่นแหละเนาะมันก็แข็งเสียแล้วติ
เลย แต่ปลาแต่ปลานอกนี่นั่นแข็งเลยดิ
อืม
นั่นผลปลาในบนข้างช้างนอนแล้ว
อืมอืม
โอ้ที่ว่าไงปกว่าจะมันแข็งว่าจะเฮือนมันมาแล้วกูว่า
อืม
นักเรียนสั่งก็เลยเสียเงินเราอ่ะ
อืม แม่นแล้ว เพิ่นมาหาแล้วบ่มื้อนี้บ่าวเวียง
มันถ้ากะ มันคาก็มาเช้านี่นะเขาก็เพิ่นไปเวียกทางอื่น
อื
เพิ่นมาบอกเฮาว่าชวนอานันสิไป
ม
ทางอื่นจักคนไปใช้บ่บอก
อืมเรียกหลายได้ลาวช่วงนี้
คนละเวียกหลายแล้วค่ะ
อืม
แล้วก็ผู้เพื่อไปนำไปนี่
อืม
เป็นห่วงแล้วหรอกเราเฮ้ยมาเถอะนึงแล้วก็มาเงินเฮา
<laughs>
แต่มีเวียกแล้วก็ไป
อืม อืม จังซั่นได้เด้อแม่จอนเด้อมื้อหน้ามื้อในสิมาดิดนำใหม่อีก
โดย
ก็พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สบายด
โดย สบายดี
ี
สร้างบทไผ่เด้อ
โดย